สวัสดีครับนะฮะ ผมทนายเดชาวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเต็นท์มือสองต้นเต็นท์ขายรถมือสอง ก็ส่วนใหญ่ก็ประกอบธุรกิจโดยสุจริตนะครับผมเองก็เป็นที่ปรึกษาเต็นท์มือสองอยู่หลายที่ นะเต็นท์มือสองมีทั้งคนที่ทำมาหากินสุจริตก็คือส่วนใหญ่แต่ส่วนน้อยก็เป็นโจรก็มี นะครับตามที่เป็นข่าวนะครับ นะเอารถลักขโมยมาหลอกขายอย่างเงี้ย คนซื้อไปก็ซวยโดนรับของโจรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก เพราะฉะนั้นการจะซื้อรถจากเต็นท์มือสองก็ต้องดูว่าเต็นท์นั้นมีประวัติอย่างไรน่าเชื่อถือไหมเต็นท์ใหญ่เต็นท์เล็กกับเต็นท์ใหญ่ก็น่าเชื่อถือมากกว่า นะครับ นะเอารถลักขโมยมาขาย นะอันนี้ก็คนที่ซื้อไปก็ อ่าเดือดร้อน แต่คราวนี้มันมีข้อกฎหมายและคำพิพากษาฎีกาที่ผ่านมาถ้าเราซื้อทรัพย์ นะ จากผู้ขายซึ่งมีอาชีพค้าขายเกี่ยวกับเรื่องเต็นท์มือสองอันนี้คนที่รับซื้อกฎหมายรับรองคุ้มครอง นะตำรวจจะมายึดเรื่องอะไรต่างๆเราจะไม่คืนก็ได้ ถ้าเจ้าของที่แท้จริงจะมาเอารถคืน ก็ต้องจ่ายตังค่าที่เราเงินที่เสียไปในการซื้อ เขาเรียกว่าร้อนสิทธิ์จากคนที่มีจากเจ้าของที่แท้จริง อ่ะผมนี่ทำอยู่หลายคดีอยู่ นะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ไปซื้อรถมาจากเต็นท์มือสองถ้าเป็นเต็นท์ที่เขาขายของแบบนั้นรถมือสองเนี่ยเป็นพ่อค้าเนี่ย เราก็อ้างข้อกฎหมายได้ว่าเราสุจริตกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วกฎหมายแพ่ง ถ้าใครอยากจะเอารถคืนก็ต้องจ่ายตังค์เรา คำถามที่สองแล้วเราจะโดนข้อหารับของโจรไหมนะ เราไม่โดนข้อหารับของโจรเพราะมีกฎหมายรับรองคุ้มครองเราไว้ คือกฎหมายแพ่ง นะเรื่องซื้อขาย ทรัพย์ที่จากพวกพ่อค้าที่ขายของชนิดนั้น นะอันนี้เรียนให้ทราบนะ นะผมเองทำคดีพวกนี้อยู่ในศาลอยู่ก็เลยเอาความรู้มาเล่าสู่กันฟัง รถติดไฟแนนซ์ ผู้เช่าซื้อจะไปวางขายที่เต็นท์ไม่ได้อันนี้ผิดยักยอกเต็นท์ผิดรับของโจรเข้าใจไหมครับ นะเต็นท์ไหนนะครับเอารถที่ติดไฟแนนซ์ไปขายอันนั้นเขาเรียกว่าเต็นท์โจร นะเก็บหลักฐานรวบรวมแจ้งความดำเนินคดีเอาตำรวจไปจับได้เลย ละเต็นท์จะเอาเอารถไปขายรถคันนั้นก็ต้องเป็นของเต็นท์หรือของลูกค้าที่เอามาขายแต่ถ้ารถติดไฟแนนซ์ยังผ่อนไม่หมดเอามาขายไอ้นี่เขาเรียกว่าไอ้คนไอ้ผู้เช่าซื้อโดนยักยอกเต็นท์โดนรับของโจรเพื่อการค้าจำคุกสิบปี เห็นว่าดีมีประโยชน์พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์แชร์ไป